สวัสดีครับ พบกับลุงป๊อกพาเลาะกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ลุงป๊อกจะพาท่านผู้ชม มาเลาะชมต้นไม้ ดอกไม้สวยๆงามๆนะครับ วันนี้มาเลาะแถวๆคลองสิบสี่และคลองสิบห้านะครับ ใครอยู่แถวนี้ตามมาเลยนะครับผม ก็สนสวยๆนะครับ แผ่นดินทองนะครับผม ร้อยยี่สิบบาททุกต้นเลยนะครับตัวนี้
ใช่
อ๋อ
มีแต่ตัวหาดใหญ่นั่นร้อยห้าสิบ
อันนี้เศรษฐีหาดใหญ่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผม
ก่อนได้ครับ
โอ้ สีแจ่มสดใสสวยงามเลยนะครับผม นี่ก็มีนะครับ อินเนาครับ อินเนา นกกระทานะครับ นี่แดงวัวนะครับ หรือวัวแดงก็ไม่รู้นะครับ จัดไปเลยนะครับ สามต้นร้อยนะครับ ถูกๆนะครับ คุณนายก็ตื่นแล้วนะครับ คุณนายแจ่มๆนะครับ ตื่นสักเกือบเที่ยงเลยนะ วันนี้มาแวะชมกระถางนะครับ กระถางต้นไม้นะครับ <laughs> อันนี้เป็น ไม่ใช่กระปุกออมสินนะครับ ถางน่ารักน่ารักนะครับ แปดสิบบาทหนึ่งร้อย บอกมีแขกมาเหมาร้านหมอเนี่ย บอกพ่อมีแขกมาเหมาร้าน ทำลายสวยนะเนี่ย แปดสิบบาทนะครับ นี่ออมเงินไหลมาสวยๆเลยนะครับ นี่ก็ฮกหลงสวยงามจริงครับบอนสี
ไปตรงนู้นไอ้ตรงโอ้ยนั่นก็อะไรอะไรสมัย
นี่ก็เศรษฐีวินสันนะครับท่านผู้ชม เสี่ยงโชคได้นะครับ ต้นไม้แห่งโชคลาภนะครับ เศรษฐีวินสันครับผม อันนี้ก็เศรษฐีนำโชคนะครับ
อะไรอุยแต่กี้เขาไปลงแต่ต้นไม้ดอกไม้เว้ย
น่ารักน่าชัง ส่วนเจ้านี้ก็ออมนาคนะครับท่านผู้ชม
นกน้อยนี่ไง
ครับสำหรับวันนี้ลุงป๊อกก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ลุงป๊อกด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกๆการรับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ ปุนปูน